สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาคุณไปพูดคุยถึงแง่มุมที่ไม่ค่อยมีใครนึกถึงในประวัติศาสตร์สงคราม นั่นคือเรื่องของมารยาทในสนามรบครับ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ ว่าการรบที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและโหดร้าย จะมีมารยาทได้อย่างไร แต่จริงๆ แล้วมันมีครับ และสำคัญมากทีเดียว หลายคนอาจจะคิดว่าในสงครามไม่มีกฎเกณฑ์อะไร มีแต่การฆ่าฟันเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ในความเป็นจริงแล้วตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน สังคมมนุษย์ได้พยายามกำหนดกฎบางอย่าง เพื่อจำกัดความโหดร้ายของสงคราม หรือเพื่อรักษาสิ่งที่เรียกว่าเกียรติยศ และความเป็นมนุษย์เอาไว้ แม้แต่ในสนามรบที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นคำถามแรกคือทำไมต้องมีมารยาทในการรบ เหตุผลหลักๆ มีดังนี้ครับ เพื่อจำกัดความรุนแรงและลดความเสียหาย หากไม่มีกฎเกณฑ์ใด ๆ เลย สงครามก็จะกลายเป็นความป่าเถื่อนโดยสมบูรณ์ ซึ่งจะนำไปสู่ความเสียหายที่ไม่อาจฟื้นฟูได้ ทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินของทั้งสองฝ่าย เพื่อรักษาเกียรติยศและศักดิ์ศรี ทั้งของนักรบและของชาติ การทำสงครามอย่างปราศจากหลักการใด ๆ อาจถูกมองว่าไร้อารยธรรม และนำมาซึ่งความอับอาย เพื่ออำนวยความสะดวกในการเจรจาหรือยุติสงคราม หากทั้งสองฝ่ายยังคงมีกฎบางอย่างร่วมกัน ก็จะทำให้การสื่อสาร การเจรจาสงบศึก หรือการจัดการหลังสงครามเป็นไปได้ง่ายขึ้น เพื่อปกป้องพลเรือนและผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งครับ เพราะสงครามควรจำกัดอยู่เฉพาะผู้ที่ถืออาวุธเท่านั้น ในอดีตมารยาทเหล่านี้อาจจะไม่ได้ถูกเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรที่ซับซ้อน แต่เป็นที่เข้าใจกันในหมู่นักรบและผู้นำ เช่น ไม่ฆ่าบูยอมแพ้ เมื่อศัตรูทิ้งอาวุธ ยอมจำนน หรือชูธงขาว ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ต่อต้านแล้ว การสังหารถือว่าผิดมารยาทอย่างร้ายแรง ไม่ทำร้ายทูตหรือผู้ส่งสาร ผู้ที่มาพร้อมกับธงขาว เพื่อเจรจาหรือส่งข้อความ ต้องได้รับการคุ้มครองและไม่ควรถูกทำร้าย ให้เกียรติศพของศัตรู การไม่ดูหมิ่นศพของทหารฝ่ายตรงข้าม หรือการยินยอมให้มีการนำศพกลับไปทำพิธี ก็เป็นหนึ่งในมารยาทที่พบเห็นได้บ่อย การปกป้องผู้หญิง เด็กและคนชรา นี่คือหลักการพื้นฐานที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ แม้ในภาวะสงคราม ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในประวัติศาสตร์ไทยก็คือเรื่องราวของพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงอนุญาตให้นำพระบรมศพของพระเจ้าเอกทัตไปประกอบพิธีทางศาสนา หรือในหลายครั้งที่มีการกวาดต้อนเชลย มักจะเน้นผู้ชายที่เป็นกำลังหลักในการแรงงาน มากกว่าการสังหารผู้บริสุทธิ์ทั้งหมด มาถึงในยุคปัจจุบัน มารยาทในสนามรบได้ถูกยกระดับขึ้นมาเป็นกฎหมายระหว่างประเทศ ที่รู้จักกันในชื่อ กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า กฎหมายสงคราม กฎหมายเหล่านี้ถูกกำหนดขึ้นเพื่อจำกัดผลกระทบของความขัดแย้งด้วยอาวุธ และปกป้องบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสู้รบ รวมถึงผู้ที่หยุดการสู้รบแล้วหลักๆ คือ ไม่โจมตีพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ใช่ทางทหาร เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล บ้านเรือน จำแนกว่านักรบกับพลเรือน ผู้โจมตีต้องสามารถแยกว่า ใครคือนักรบและใครคือพลเรือน ไม่ห้ามใช้อาวุธที่ก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานเกินความจำเป็น เช่น อาวุธเคมีหรืออาวุธชีวภาพ ปฏิบัติต่อเชลยศึกอย่างมีมนุษยธรรม เชลยศึกต้องไม่ถูกทรมาน ได้รับการดูแลรักษาพยาบาล และสามารถติดต่อกับครอบครัวได้ ให้ความคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งแพทย์ พยาบาลและโรงพยาบาลสนาม ต้องได้รับการคุ้มครองตามหลักกาชาดสากล กฎหมายเหล่านี้แม้จะไม่ได้หยุดยั้งสงครามได้อย่างสมบูรณ์ แต่ก็เป็นความพยายามของประชาคมโลกที่จะลดทอนความโหดร้าย และรักษาหลักมนุษยธรรมเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎที่ไม่ได้เขียน หรือกฎหมายที่ถูกบัญญัติขึ้นอย่างเป็นทางการ มารยาทในสนามรบก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญ ที่สะท้อนถึงการที่มนุษย์ยังคงยึดมั่นในหลักการบางอย่าง แม้ในสถานการณ์ที่โหดร้ายที่สุด การทำความเข้าใจเรื่องนี้ช่วยให้เรามองสงครามได้รอบด้านมากขึ้น และเห็นว่าแม้ในยามที่ความขัดแย้งปะทุขึ้น มนุษย์ก็ยังคงพยายามรักษาสิ่งที่เรียกว่า ความเป็นมนุษย์เอาไว้สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจอื่น ๆ สวัสดีครับ